วันนี้พูดจาภาษาชาวนา <laughs> ปีนี้ ภูมิอกภูมิใจหญ้าไม่มี หญ้าน้อยนะปีนี้เนาะ ลุงปันหญ้าน้อยเนาะ
อืมน้อย
หญ้าน้อย
น้อยขนาดละ
หญ้าอะไรนะที่หญ้าหองแหงเนาะ หญ้าหองแหงนี่มันก็
เออยังแห้ง
อ๋อ
มันติดที่เขาสารที่เขาได้ใส่ออกนั่นนะ
มันมีอยู่มันมีอยู่บนคันนามัน
อ่าอ่า
โอ้มันมีขนาดแต่มันเป็นยังแต่ถ้ามันอย่าไปมีกลางไหนาก็แล้วกันนะ
เออ
ทีนี้เป็นหญ้านั่นหญ้าไอ้ดอกเหานะ
ตอนที่ผมมาอยู่เนี่ยนะผมถอนทุกปีเลยเยอะเนี่ยนะ
ไอ้นี่นี่ไอ้ยากาวนี่มันอันนี้แต่มันนั่นเขาเขาแจนมันมันมันร้อยเนาะ
ครับ
อันนี้มันง่ายเย็นออกเย็นออก
หญ้ากลับมันจะมีปัญหาบ่กลัว
เอ อยากาวนี่ง่ายแต่ยาของแห้งน่ะมันบ่ออก
มันจม
มันเป็นเม็ดดำๆนะ
เออนั่นน่ะกะติเพชรนั่งไส้นะก้อนน่ะที่ลุงแอวน่ะ
มันดำ ผมว่า
เอ
<laughs>
มันมันใส่บ่ออกมันจะเป็นกินเป็นในนั้นแล้ว
อ อืม กินในนั้นเนาะ
เออ
พอมันน่าก็หมอแป้แล้ว
ทีนี่ มีข้าวเจ้า
โอ้นี่ได้นักอยู่ปีนี้นะเข้าท่า
มีข้าวนึ่งกินในปีนี้
ปีนี้เขาทานเหรอ
อืมปีนี้ได้นัก
เปิ่นปีนี้เป็นไทยเปิ่นเอาได้คนเดียวเปิ่นเนาะ
เต็มเต็มเต็มเลยเนาะ
ครับ
เขาก็ได้ส่วนแบ่งด้วยเนาะ
มันบ่ได้ก็เปิ่นจะบ่ฮื้อแล้วก็เปิ่นนี่
นี่ก็
<laughs>
กาจะ
เมีย เมียก็จะเอาคนสปะละ
เออ
ได้อยู่ โอ้
ก็เก็บเกี่ยวเมียก็จะเอาละขอไปละ
นี่ได้หลายนะปีนี้นะถ้าแล้วได้ถึงก็ ปีแล้ว
ฮะ
ปีแล้วได้ถึง
ที่เราได้หมื่นตัวได้ก็อาจารย์
ใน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 ตันสาม
อ๋อท่านสาม
ตันสามหนึ่งหมื่นสามพันกิโลซึ่งมันก็เยอะอยู่นะแต่มันน้อยกว่าปีก่อนปีก่อนมันตันสี่ไง
อืม
ปีก่อนมันตันสี่
บอกปีนี้ถ้ามันทำน้ำมันส่งมาครับผมว่าได้ปี
ถ้า
ปีนี้อาจจะได้อาจจะอาจจะได้เยอะ
นี้
โอ้ถึงว่าถ้าว่าราคามันเนาะ
เพราะถ้าถ้าถ้าพูดถึงว่านานาแบบนี้นะที่เรานาดอนแบบนี้ว่าได้เยอะอยู่
เนาะราคา ถ้าแล้วอ่ะ
แต่ของคนอื่นเนี่ยเนี่ยของปะลุงปะลุงปานนี่แปดไร่นี่อยู่ในน้ำผ่านอยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้มันไม่มีน้ำเนาะมันมี
อืม
เดือนแสนเจ็ดแสนสิบ
มันต้องสูบน้ำใส่อยู่ดีอะ
ถ้าแล้วปี
ไรนี่
นั่นก็
ถ้าแล้วปีได้ขายกิโลสิบสองบาทเก้าสิบ
สิบสองบาทสิบสองบาทผมเลยสิบเอ็ดบาท
ไอ้นั่นไอ้พรพนบนนั่นได้สิบสามนะ ไอ้ทนนั่นได้สิบสองบาทแปดสิบ <laughs> ทนที่ผู้ช่วยนะ
<laughs>
ครับเดี๋ยวปีนี้เอารถป่านนท์ไปขายให้บอต้องร้องพอ ปีนี้ ของท่าน
นนโดนแหละ
ท่านนนท์ดูท่านนนท์มาขายให้นนท์ดูบ่
เออรถมันรถใหญ่ในหม้อนะ
เออ
รถน้อยน่ะบอกต้องใครอันนี้อ่ะมันบอกใคร มันบอกกินบอกใครอันนี้
ทีนี้จะลองรถลุงนนท์ดูพอท่านท่านท่านได้ทำมา
เอารถใหญ่ๆเนาะ
รถใหญ่มันจะดูดดีใช่ไหมดูดดีกว่าไหมก็
ดีละขี้ยามันปุ่งออกดิอ่ะ
ฮะหญ้ามันพุ่งดี
มันปุ่งออกดิเนาะ
ใจ มันมันตักได้อย่างนั้นนะ มัน
ฮะ
ใจใจเส้นมันนะ
เออเออ เออได้ไปเปียงเนาะ
มันมันมันอูได้ไปเปลืองแล้วมันได้ใจเส้นมันนะมันได้ราคาได้ขายราคาดีนะ
อืม มันจึงโกโก้แล้วมาเดี๋ยวนี้ไปไหนบอกใครได้อะไรนะ
เออ น่ะหันเจ้าหันตาสิปื้อปื้อเยอะมุ่นะแต่ว่าถ้าเมื่อยอะไรถ้าบ่สบาย
โอ้เป็น เป็นขี้ปูด
อืม
เออ
<laughs> เขาพูดจาภาษาชาวนาครับผม <laughs> พูดถึงพูดถึงคนอื่นแล้วเนี่ย
นี่ไหนนี่
จ้อง
<laughs> เริ่มพูดถึงคนอื่นแล้วเนี่ย
ก็ถ้าแล้วมันหยาพาหยามัน
นี่ลุงปันกับผู้ช่วยเด็ด
อย่างคางจะเนี่ยเหรอฮะนี่มันอย่าง <laughs> เจ็บ
เออลุงลุงป้าจะอยู่กี่โมงถึงกี่โมง
นี่
อืม
โอ้เบื่ออันเดี๋ยวลุงตัดยาไปเรื่อยๆจะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
อยู่เดี๋ยวเบิดเมื่อแล้วเราเขาเรางาม
เออ อยู่นี่ทั้งวันเหมือนผมตอนนั้นผมก็อยู่นี่ทั้งวันเลยไม่รู้จะไปไหนเนาะ
ตัดยาอย่างอยู่บ้านก็บ่เจอันนี้ยัง
เออ อยู่บ้านก็
อยู่ห้างมันก็บ่ได้กลัวงูมันมันบ่ได้เพี้ยวมั้ง
โอ้มันบ่ได้เพียวเนาะ งูแล้วก็บ่งูเข้าปากเนาะงูเห่า
งูเห่ากะ
อืม
ไปเรื่อยอยู่บน เสาอ่ะ
งูเห่าเลยอีกหัวมันอยู่ตำส้วมน่ะ
อืม
อืมนั่นนะ
ในส้วมน่ะสำคัญนะ เอาแต่เราต้องตัดหญ้า
ตัดหญ้าแล้วก็ต้องเผาไฟอย่าง
ต้อง
เอ๊ะได้ปีว่าเอานี่เขาใส่ได้ก็ยาฆ่าหญ้าน่ะ
ไรมัน
ย่อมันกำนี่ก็
ก็บ่ได้เดี๋ยวตัดตัดหญ้าแล้วมันก็จะเล่นมันหมดทั้งยักษ์หญ้ายัง
ยาฆ่าหญ้าเนาะ
ไหลมันนะ
ยังดึกดึก
อืม
เขาเขาบ่กล้าอยู่เขา
ยุงกันนักแหละ
ยุงกัดนักมันบ่ลงอย่างอี้เนี่ย
อืมนี่มันลง
ปลูกสปา <laughs> โอ้โห
มามาทุเรียนแล้วไงอ่ะ
ฮะทุเรียนตะ
ทุเรียน
มันไปไงมัน
ทุเรียนไม่ไม่รอดทุเรียนไม่รอด
มันไปแก้ใบมีดยังอ่ะ
เรามันตัดใส่หมดแหละ
โอ้มันเจือดหญ้ามันยาวบ่หัน
<laughs>
โลบ่ดัน
โอ้ถ้าปูยังยังก็ห่วงเนาะเก้านั่นแหละปีเพชรปูเลยเนาะใหญ่เร็วเนาะ
อ่า เออ
เก้านั่นน่ะ
เห็นเห็นกอไผ่ผมยัง
เออเนาะ
เพราะว่าผู้ปลูกไผ่ใหญ่เนี่ยกำลังขึ้นเลยอ่ะ
ขนาดม้วนนั่นแหวนนั่นแหละ
เออ
ใหญ่ดีนะมันไม่น้อยอ่ะ
เออเนี่ยพูดจาเนี่ย
บ่ได้ห้ามมัน
พูดจาพูดจาภาษาเหนือสำเนียงแต่บ้านแม่สุก สำเนียงบ้านแม่สุกกับสำเนียงบ้านแม่ใจไม่เหมือนกันนะ
พอลุงน้อยอันพันนั่น <laughs> ที่ไปนอนแก้วไปแกง มันล้ำนะเด็ด
ฮะ
แกงเขาเผาใส่อัน
นออย่าง
เออใส่ฝาเนี่ย
นอ
น้องว่า
อืม
นอห่วงนี่คะของผมก็มาปลูกเยอะเลยต่อไปก็อยากกินก็
นี่ก็มั่วนะของน้อยเลย
หักไปเลย
หมอนะเอาไปเผาเห็นนะ
เผาโอ้นอนอเผาลำ
ทุบๆเนาะอืม
มันหอม
อ่ะลุงลุงลุงปานเนี่ยผมปลูกไว้ตรงนี้นะแถบนี้นะแล้วก็แถบโน้นอีกนะ
อืม แต่นั่น
โหสนุกสนุกกินแล้วถ้ามันโตกว่านี้นะหลังจากสามสี่ปีเนี่ย เนี่ยปีหน้าก็ได้กินไม่หวานไม่ไหวเลยเนี่ย
โอ้นี่นะโอ้มันปั้นนั่นนี่มันได้
เออ ไอ้แล้วที่นอใหญ่ๆอ่ะไผ่ใหญ่ๆนี่เออไม่ต้องห่วงเลย
อืม
ปีหน้าปีหน้า นอไปเลย ผู้เคยนะมัก
ผู้เคย
ครับ
แหละ
มักนอ
อืม
นอนออย่างหมด
อ่าแล้วเดี๋ยวโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณ
เราก็มักเลย
ทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้พูดจาภาษาชาวนา
เราก็มัก ไม่ห่างเนี่ยมัก
อืม
จัก
เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม
เคย